มันเป็นอะไรมายังไงวะนะกูตามไม่ทันเมื่อกี้กูไปดูแข่งอะ ต้นเรื่องมันคืออะไรวะฮ่ามาคุยที่โรงพยาบาลไอ้หยา รับเหล็กขายเห็ดไหมพอรับแคป AB ขายแร่แดงไม่แปลกทำไมคนถึงไม่ชอบ NTR มึงแหลมอะไรอ่ะเลียวตะ โจอี้ แอทแท็กเลียวตะเสือก ไปเสือกอะไร บิ๊กแดงเล็กขอบกูอ่ะขอบพระคุณครับ <laughs> กูไม่รู้จะอ่านยังไงเลย แม่งไหลจัด ชอบจังเห็นคนเดือดอยู่เงียบๆไม่เป็นอย่างมีบทเหรอมึง
พี่ไม่ไป
ไหนสัตว์ใครจะคุยหน้าโรงพยาบาลเฮ้ย
เอาไหนอะเฮ้ย NTR ไหนจะคุยอะมาคุยแล้วนี่ไง
นะใจเย็นนะครับ
ไม่นี่ไงมาคุยแล้วมึงเอามาดิใครจะคุยมา
ข้างหลังหน่อย
ละเอียดหน่อยนะอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ ไม่ต้องพี่จับ
อ้าวกูลงมากูมาโรงพยาบาลกูไม่เจอบินกับใบกูเจอ อาศิลา เหี้ยละ เดือด
ต้องขอบคุณ NTR ที่ทำให้บิลลี่มีไฟกลับมาเล่นนะครับ จุดนี้
เหี้ยพูดอะไรเนี่ยมึงไม่ต้องพูดดิเหี้ยนี่ สรรหาพูด
พี่เอาอย่างนะพี่เอาอย่างนะ
ผู้ชิว
เกียร์สวิต2-0นะพี่เกียร์
โอ้เฮ้ยแล้วเราไป2-0ไอ้เหี้ยใครบอกฮังการีมามึงต่อแถวมาให้กูด่าดิตัด กูไปสวิตแต่เล็กก็จบแล้วไปลุ้นคู่อื่นต่อ แป้ง
เซตไว้มองมารวมดิมอง
ฮังการีมาแน่พี่ฮังการีสวิตเล่นนอกบ้านไม่ค่อยมีทรง <laughs> ตัดเอ้ย ไอ้เหี้ยเซียนโคตรเยอะเลยตอนแรกอะก่อนบอลเตะอะ กูมั่นใจเลยตอนแรกก็เห็นแบบ เราไปขัดโครเอเชียกับแชทแล้วไงเราไปสเปนก็เลยอะยกให้คู่นึงเลยวะ เราไม่มั่นใจด้วยไงเราลังเลไง ก็ตามคนดูไปฮังการีไอ้เหี้ย ว่าไงน้อง
อ๋อโอเค คิดว่าพี่พูด
อันนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงบัฟอีโก้เพื่อนอันนี้มันเกี่ยวอะไรอยากรู้
มาคุยตรงนี้มาคุยตรงนี้มาไอ้ใบมามึงมานี่มา
บินตามนั้นอะค่อยคุยกันวันนี้ก่อนไปมาคุยก่อนเพื่อนคุยกับกูดิ ปวดหัวชะมัดเลย
ทำงานไปตามเรื่องราวไปเฮ้ยมานี่ ไอ้บินกูจะคุยไม่ใช่ให้มึงคุยมึงอย่าเสือก ไหนบายอยู่ไหนอะ
คุยเองคุยเอง
เดือดจะเดือดมากูอยากรู้ ไอ้เหี้ยมันจะจบยังไงวะ
ไม่อยากรู้ว่ามันเหตุผลเพราะอะไรไง
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มา
เดือดจัดเดือดจัดเดือดจัด
ไม่คือพี่อ่ะเปิดอ่ะเดี๋ยวกูพูดกับมึงตรงๆเลยนะเว้ยตู้กูเปิดให้พวกมึงเล่นเต็มที่ไว้ในฐานที่อยู่ในกฎของประเทศมึงเข้าใจใช่ไหม เนี่ยบุคคลที่สามเขาไม่ได้เกี่ยวข้องในความเดือดครั้งเนี่ยทำไมต้องเอาเขาไปเกี่ยวอันนี้พี่ไม่เข้าใจ แล้วคือตะเกียนะพี่จะบอกให้เลยนะเว้ย พี่เป็นคนยิงเองด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมึงแก๊งเลือกที่จะตีตำรวจตำรวจขอศพแล้วไม่ให้เขาก็เลือกที่จะตี เพราะเขาโดน แล้วพอพี่ยิงไปเสร็จปุ๊บอะบอกว่าตำรวจเปิดเหรอตำรวจเปิดเหรอ มันไม่ใช่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้เลย ตู้เข้าใจใช่ไหม แล้วคือพี่จะให้พูดอ่ะจะให้พูดทั้งหมดเลยนะ พวกมึงแบบเฮ้ยกูถามมึงจริงเหอะเวลาไม่พอใจอะไรมึงโพ่งโพ่งโพ่งออกไปเลยอ่ะแล้วเป็นพวกพี่อ่ะที่ต้องพยายามเข้าใจพวกมึงพี่ต้องใช้ความอดทนขนาดไหน
ไม่ผมว่า นะมีเหตุผลพอไป
กว่าจะเคลียร์แต่ละเรื่องกับพวกมึงให้มันผ่านไปได้
กูเข้าไปกูก็โดนเหมือนไอ้บินเมื่อกี้
เพื่อให้พวกมึงไปต่อได้ แล้วกลายเป็นพวกพี่ต้องโดนด่าอย่างนี้หรอ
ไม่รู้ว่าผมไว้ใจนะ
ตำรวจอีโก้ถ้าเกิดว่าตำรวจอีโก้มีปัญหาหรือการทำงานอะไรพี่ขอ overlay แล้วพี่จัดการให้
ผมว่าเขามีเหตุผลมากพอแหละ ต้องฟังเขาอะ
เราเข้าใจใช่ไหม
ถ้ากูเข้าไปกูก็โดนเหมือนไอ้บินเมื่อกี้
สวัสดีครับพี่
ครับพรุ่งนี้
ได้ครับพี่
ตู้ฟังนะตู้
ตั้งเดียวชนะเหรอ
ฟังนะ พี่จะบอกมึงเลยนะมึง report มาอ่ะกูพูดเลยนะมึง report มาเสร็จปุ๊บนะ กูไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยที่แบบนี่ คือไม่คือมึงฟังก่อนบิลลี่คือวันนั้นอ่ะไอ
เสียงเหมือนไอ้เย่เลยวะใช่เย่ปะ
มึงเรียกไอจูมา
ไม่ใช่ครับพี่
มึงเรียกไอจูมาอธิบาย
เสียงใครวะเออกูคุ้นเสียงนี้มากเลยมึงใครเนี่ย
ไอแรปเอามึงเตรียม overlay เรื่องไอจูมา
ชื่อข่าวครับพี่ชื่อข่าว
ไอ้ที่อุ้มศพใช่ไหม
เออไอ้คาว กูนึกชื่อไม่ออกสักทีกูได้ยินเสียงมึงบ่อยมาก
เดี๋ยวหนูเรียกให้
ไม่ตู้ คือรู้แต่มึงดู overlay ก่อนว่าในการกรณีสถานการณ์ศพทับกันอะแล้วมึงก็ดูด้วยว่าการกระทำของเขาหลังจากนั้นเป็นไงต่อต้องดู overlay ก่อน ลองดูตู้ลองดู overlay ก่อน คือไม่ใช่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม
มัน ตำรวจปะทะกับแก๊งเหรอหรือที่ฟังมาเหมือนตำรวจปะทะกับแก๊งมะ
คือปัญหาคืออะไรรู้ป่ะโอเคหน้างานสถานการณ์จะเป็นยังไงคือจะเกิดการผิดพลาดของการทำงานเราบอกไปแล้วว่าเราจะชี้แจงด้วย overlay ซึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติดู overlay แล้วยังโอเคเฮ้ยมีข้อสงสัยไหนข้อไหนก็จะให้เขาอธิบายเป็นฉากๆไปเพราะถ้าเกิดว่าสมมตินะเราไม่ชี้แจงใดๆเลยแล้วปล่อยให้ผู้เล่นคิดเองเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ใช่วิธีการของเราแล้วมันเป็นวิธีการที่ทุเรศเราบอกแล้วว่าการทำงานทุกอย่างเราเน้นชี้แจงได้
เอ้ย
เราตรวจสอบได้หมด
อืม แชทไม่เอานะไม่แหลมนะครับ
อย่างเงี้ยให้แบบว่าให้มาแจ้งแล้วก็ดูวัดกันด้วยหลักฐานเลยเพราะว่าสิ่งที่ตู้ทำอยู่อ่ะมันคือการด่าจากความคิดตัวเองอะครับ
เรามาเสือกนะ เราไม่ออกความคิดเห็นนะ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของเขา
แล้วไอสิ่งที่ด่ามาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจริงไม่จริงอ่ะถ้าเกิดว่าตู้คิดว่า
พี่หลงสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มันเกิด
ได้ยัง
สวัสดีครับ
จริงอ่ะก็แค่มา report แล้วก็ดู
ได้ยังพี่
ได้เลยวะ
หลักฐานแค่นั้นเองพี่ว่า
ใช่เหรอถ้าผมถามให้ พี่หลงครับดูไว้มีสกรูขายไหม
เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มันเป็นอยู่อ่ะคือเป็นสิ่งที่ NTR เจอใช่ไหมในมุมของ
โหต้องรอคุยกับไอ้นู่นเลยไอ้หน้าจืดอ่ะ
NTR เนี่ยเข้าใจได้แต่ว่าสิ่งที่ด่าออกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ NTR คิดไปเองถ้าให้พูดกัน
โอเค
น่าจะมีนะพี่ว่าน่าจะมี
ตรงๆอ่ะ เพราะถ้าเกิดตู้คาใจหรือตู้แบบสงสัยอ่ะพี่ว่าตู้มา report แล้วก็แบบวัดกันที่หลักฐานไปเลยดีกว่าถ้าเกิดจริงก็ตามนั้นก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นเอง
โอเคพี่
เพราะว่าแบบเนี้ยมันเหมือนข่าวโคมลอยอะครับถ้าพูดตรงๆอะมันเหมือนแค่แบบมีคนบอกว่าเฮ้ยตำรวจแม่งช่วยอีโก้อย่างเงี้ยแล้วคนอื่นก็เชื่อว่าคนอื่นแบบตำรวจช่วยอีโก้อย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นอุปทานหมู่ไปว่าเอ้ยตำรวจอีโก้ช่วยโกอีโก้นะอย่างเงี้ยนึกออกไหม แล้วการว่าพอแบบโพสต์ทวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนอื่นก็เข้าใจผิดกันไปหมดอ่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบถ้าให้พูดตรงๆก็แบบเป็นสิ่งที่แบบว่า NTR เจอแล้ว NTR ก็คิดไปเรื่อยอะครับ
อืม
ไม่ใช่ก็นี่ไงก็ถึงบอกว่าเราชี้แจงด้วย overlay
ก็ถึงบอก ก็ถ้าเกิดมีหลักฐานก็ส่งมาเลย
คือถ้าเกิดว่าฝั่งมึงมี overlay ก็ไอ้นี่มา
อ่ะแล้วซาเวียไม่ตีกับเอ็กแล้วเหรอวะ
ได้จัดการ
เอ้ยแล้วซาเวียกับเอ็กไม่ตีกันแล้วเหรอ
เออผมไม่คนน้อยครับพี่หลงพี่ดำน่าจะคุยว่าเป็นพรุ่งนี้อะไรเงี้ยพี่คนน้อยจัดเลยพี่มี29คนเองพี่เหมือนไปหม่งอะ
พี่ มันก็ ทำอะไรไม่ได้อะพี่ก็ ไหนวะ
อ่า
ลากันเยอะจัดเลยก็เลยคุยกับเขาว่าเออเป็นพรุ่งนี้แล้วกันอยากเต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่เพราะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไงว่าแบบว่าทำไมถึงคิดว่าตำรวจแบบช่วยอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดพูดกันตรงๆในกรณีเดียวกันถ้าเกิดว่ามึงโดนเหมือนกันอย่างเงี้ยพี่ก็ช่วยเหมือนที่ทำกับแบบตอนนี้อยู่อะแค่
พี่หนูคลิปหนูพร้อมแล้วนะคะ โอเคค่ะ
มึงจับไอ้เฮียเจ๊มาเปลี่ยนนามสกุลดิเฮียอีโก้อะ
มึงได้เปรียบเขาแล้วมึงไม่เคยโดนไง
ไม่ครับพี่มันโดนครับก่อนอันนี้มันโดนก็คือ
โดนยังไงเอ่ย
แก๊งกูก็มีซูเฟ่อี
ศพอยู่กลุ่มใหญ่ตำรวจไม่ตีกลุ่ม
อืม
โก้
ใหญ่เลยที่เพื่อนมันพูดกันนะ ศพอยู่กลุ่มใหญ่ก็ปล่อย
มีเหรอเดี๋ยวพี่ก็มีเหรอ
หายไปอย่างนั้นอ่ะ
มีมันก็เป็นตำรวจมาก่อนนะ
ก็ไม่เข้าไม่ตีกลุ่มใหญ่กลับกันพวกอยู่กลุ่มใหญ่
อ๋ออ๋อพวกนี้เออว่ะพวกนี้มันเป็นตำรวจหมดเลยนี่หว่าเจ๊มันก็เป็นตำรวจมาใช่ป่ะเธอ
เป็นไงภาพที่เห็นก็ตำรวจ 50 คนลงมารุมกระทืบผม
ครับพี่เจพี่บ๊อบพี่
ตำรวจ 60 คน
นั่นมันคุณมาจากสน
โก
ไม่จุเอ้ยเอา
จากทีซีก็
วันที่มาเลยได้ไหมเพราะว่าถ้าแรปอยู่อะแรปไม่มีทางปล่อยเว้ย
ตำรวจหมดเลย อีโก้ทั้งหมดนะพี่
วันที่กลุ่มใหญ่ GC อุ้ม NTR อยู่แถวๆบ้านอาเทน่าพี่ใบดูจีตลอดมั้ง เราเหมือนว่าอยู่ตรงนั้นอะจนหายอะ ไม่มีตำรวจเข้ากลุ่มใหญ่มันเป็นไปได้เหรอครับ ตีคนเดียว
ตู้แรปจะบอกให้นะเว้ยเรื่องคาเท้าอะทุกคนเป็นอาตู้เคยสังเกตไหมเวลาตู้ GC มาคาเท้าแรปไม่ขอก็มีเพราะว่าแรปโฟกัสหออยู่ไง
ขอตลอดนะไม่เคยไม่ขอนะ
คือถ้าสมมุติว่าถ้าตู้จะพูดแบบเนี้ยแรปอยากให้ทุกคนในประเทศอะ
ไม่
มาถามกันเลยว่าทุกคนก็โดน
มันไม่ใช่คาเท้าครับฟังมันไม่ใช่คาเท้ามันเป็นห่อครับ ฟังก่อนครับมันเป็นห่อมันไม่ใช่คาเท้าที่ผมพูดแล้วบอกว่าเข้าตู้มันเป็นห่อที่อยู่กลุ่มใหญ่ แล้วทีเนี้ยมันเลยเข้าตู้แล้วทีเนี้ยมันก็เลยคิด กันตั้งแต่วันนั้นมา แล้วแต่ผมมาบอกไปแล้วห้ามไปแล้ว
ไม่ เรามีเหตุผลอะไรต้องคิดว่าตำรวจไม่ช่วย NTR
ไม่รู้อะมัน
เออ
หลายอย่างอะ
แล้วทำไมตำรวจต้องมีเหตุผลอะไรไม่ช่วย NTR ด้วยอ่ะ
รู้ข่าวโคมไฟมั้งข่าวโคมไฟมั้ง
อ่ะก็คิดเองเออเองไง
มึงคุยดีๆมึงอย่าไปชดดิ
เออ
ไม่ได้
มึงไปชดอยู่
มันเป็นข่าวโคมไฟมันทำอะไรได้มันก็เป็นข่าวลอยๆมาได้มายิงได้ยินมาจากอีกปากก็ส่งต่ออีกปากส่งไปเรื่อยๆจน ตามนั้นนะพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันตอนจบทีเดียวไหมเพราะมันคุยตอนเนี้ยคือน้าก็เดือดพี่ไบค์ก็เดือดมันก็ไม่ได้อะไรคือผม
ใช่มันก็ถูก
แค่มาคุยแทนเฉยๆไง พี่มาถามผมไม่ได้อะไรหรอกเพราะพี่ลองถามในวอลเลยผมมี overlay แต่ผมเป็นคนพูดตลอดอย่าพึ่งใจเย็นเพื่อน
ว่า
ผมมันเป็นคนห้าม
ถ้าก็เดี๋ยวคุยกันตอนจบก็ได้เพราะว่าตอนนี้มัน
ข่าวโคมไฟ
มันก็ไม่ได้อะไรถูกปะ
ไอ้เหี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆอยากให้แบบว่าถ้าเกิดแบบจะบัฟเงี้ย แบบบัฟอย่างนั้นมันทำให้แบบว่าคนอื่นมันเสียกำลังใจในการทำไงบางคนเพราะบางคนมันก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะนึกออกไหม แล้วเวลา
เฮ้ยคุณดูเป็นไรอ่ะเอ้ย ใจเย็น
คือสงสารเว้ยเขาหมด
เรามาเสือกเฮ้ยไม่ลอกความคิดเห็นเลย
หลงพี่
ไม่เฮียก็
เขามีอะไรกันนะพี่
ตัวนี้เองก็ยังหมดกำลังใจเลย
น่าเป็นจังหวะ ละไอ้นี่ปะช่วยเคสปะ
อยากให้มันสนุกสนุกอ่ะมันมีอะไรก็ส่งเรื่องมาเลย
อารมณ์แบบ NTR โดนอุ้มตำรวจไม่ตีกลุ่มใหญ่ แต่เมื่อกี้ NTR อุ้ม GC แล้วตำรวจเข้าอะไรเงี้ยพี่ว่านะคิดว่านะ
ทัมมิ่งอะไรพวกนี้ปะ
เออ เพราะมันมีย้อนกลับไปวันที่ GC อุ้ม NTR ด้วย
แล้วมึงใครเนี่ย ดันกูทำเชี่ยเลย
เป็นไงขนาดซาเวียยังต้องก้มให้กูอ่ะ เนี่ยกูแบบว่ายังแก๊งแบบยังไม่แข่งนะ ก็ดูเอาแล้วกันดูเอาเองแล้วกันนะ เนี่ยก้มให้กูหมดอ่ะทุกแก๊งในเมืองอ่ะเห็นปะเอ็กยังก้มให้กูอ่ะ ดูดิหมอยังก้มอ่ะ ไอ้เหี้ยบารมีหลงไหลปะ <laughs> กดไมค์เรียบร้อยดิไอ้เหี้ย ถูกมันไม่มีใครไหวกับผมไง <coughs> แม่งเดือดอยู่ว่ะ
เลยนะวันเนี้ย
เฮ้ยดังแชทบอก
มันไม่ได้อะไรเกี่ยวอะไรกับ GC เลยอะคือหลักๆคือหน่วยงานทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
โอ้ย
แล้วหน่วยงาน
เล่นกับ GC คือ
คำว่าหน่วยงานเท่านั้นในมุมตู้อันนี้พี่ขอแบบนิดนึงเลยแบบ scope เล็กๆสั้นๆคำว่าหน่วยงานเท่านั้นเนี่ยตั้งแต่ที่เจอมาเนี่ยมีอะไรบ้างขอแบบเคลียร์เรื่องเลย
หนึ่งเลยนะหมอเมื่อวานชุบแบ็คลิสต์ งงเลยเคยเล่นมา3 ปีไม่เคยเจอหมอชุบแบ็คลิสต์อะเคยเจอไหม ชุบให้เขามาฉายแบ็คลิสต์แล้วก็นั่นแหละ อันนี้ไม่เคยเจอเลยนะหนึ่ง แล้วก็เรื่องตำรวจ เชียร์กับเพื่อนเคยเจอไหมอันนี้
เชียร์กับเพื่อนที่ว่าตะโกนสวยอ่ะใช่ไหม
สวยสวยเพื่อนชนไปเพื่อนสวยเพื่อนไม่เคยเจอไหมไม่เคย
ไม่อันนี้คือเราชัวร์ใช่ไหมว่าเป็นตำรวจจริงๆอ่ะ
พี่โกอีโก้หายอีกแล้วฮืออันนี้เคยเจอไหมไม่เคยเจอ
ไม่เคย
สาม
ตู้อันนี้แรปก่อเถียงนะอันนี้ใครเป็นคนได้ยิน
มันมีคนได้ยินดอก
เพราะว่าน้องแจ้งมาว่า
ใจเย็นมันมี overlay
น้องตำรวจที่แจ้งแล้วอ่ะเขาบอกว่าที่ตอนนั้นที่น้องพูดอยู่น้องพูดอยู่ในรถนะแล้วก็คนที่สลบอ่ะ คือคนรอบข้างไม่มีใครนะ
แต่มันก็ผิดกฎอยู่ดีไงต่อมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมันก็เอียงไปทาง
ไม่ใช่ครับสวยเพื่อนคือคนที่ไล่เคสผมครับ R32 ยิงผม
ไม่หมายถึง
ตำรวจ
เคสสลบตัวนี้มันหมายถึงว่าเพื่อนเราอะสลบ แล้วทีเนี้ยมันมีคนตำรวจมันพูดว่าอื้อพี่โกเข้าตู้อีกแล้วอื้ออย่างเงี้ย เข้าใจไหมมันก็เลยรวมๆ
แล้วมันพูดไม่ได้เหรอมันรู้จักกันน่ะ
ไม่เดี๋ยวพอละมันบานปลายไปแล้วคือถ้าเกิดว่าสมมติมีคลิปทุกอย่างใช่ไหมส่งมาเลยส่งมาให้หลังบ้านเลย
เดี๋ยวคุยกันตอนจบดีกว่าผมว่าตอนเนี้ย
เดี๋ยวคุยตอนจบส่งคลิปให้หมดแล้วจัดการทีเดียว
คุยตอนจบทีเดียว
แล้วไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมึงมาโพสต์ด่ามาพิมพ์ด่าอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่เรื่องอ่ะ แล้วมันมาแหกปากด่าตำรวจเอางี้อาตู้ถ้าเกิดพี่ถามหน่อยนะพี่เป็นคนขอน้องๆหน่วยงานทั้งหมดเองว่าอย่าไปตอบโต้นะคุยด้วยเหตุผล ใจเย็นชี้แจงด้วย overlay นู่นนี่นั่นแล้วพี่จะเอาอะไรไปตอบเวลาเขาโดนอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาเริ่มหมดความอดทนใช่ป่ะเราจะมองข้ามผู้เล่นพวกนี้ไปเหรอก็ไม่ใช่หน้าที่ของพี่ที่จะมองข้ามใครแล้วป่ะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติอ่ะพี่เปิดเลยว่าแบบเฮ้ยโอเคใครด่ามาด่าสวนมันใช่เรื่องที่ภาพรวมที่จะต้องออกไปไหมพี่ถามก่อน ถูกไหมเรามาด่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 าอัดเนี่ยแล้วพี่ก็ต้องให้ขอให้หน่วยงานทนนะแล้วมึงเข้าใจป่ะว่าความรู้สึกว่ากูเนี่ยเป็นคนขอพวกน้องพวกนี้ไม่ตอบโต้
ไอ้หลง
ไม่ตอบโต้แล้วสิ่งที่เขาเจอมาตลอดคือเขาทำตามเงื่อนไขของพี่พี่บอกไปแล้วถ้ามีปัญหาอะไรกรณี
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอสรุป
overlay มาเลยพี่จัดการให้เลย
สรุปสั้นๆเหรอ
เออ
กูโนหนึ่งวอซิตี้
ห้ามแล้วครับพี่มันห้ามแล้วจริงๆไม่รู้ต้องห้ามไงครับมัน
ไม่มีใครไหวกู
อันนี้ผมแค่มาคุย
สาวเบียร์ก็ไม่ไหวกูเหมือนกันแค่นั้น
ไม่ได้อยากมาคุยด้วยผมแค่มา
ถึงขั้นต้องขอคุยอะแค่นั้น
เมื่อกี้ชาวติ้งป่ะ
ไม่กูวิตเตอร์
เข้าใจสองมุมแล้วแหละถ้างั้นเดี๋ยวคุยกันตอนจบแล้ว
กูก็วิต
อธิบายไปตอนนี้พี่ว่ามันไม่ได้อะไรเว้ย
หรือว่าเรื่องหมออะไรเงี้ยเพราะผมก็บอกนี้ไปแล้วมีแท็กอะว่าผมไม่ได้อะไร
น่าเป็นเรื่องตำรวจแหละตำรวจกับเนี่ยแหละกระทบกัน แก๊งมั้ง
พูดยากอะพี่ผม
งั้นเอางี้นะไอ้ตู้พี่ฝากมึงหน่อยละกันพี่ฝากบอกหน่อยละกันคนในแก๊งมึงอะ อันเนี้ยพี่คุยกับมึงรู้เรื่องนะพี่ฝากบอกคนในแก๊งมึงหน่อยนะว่ามึงควรหยุดมโนแล้วอยากรู้อะไรให้ถามไม่ใช่เสือกคิดไปเองพี่ฝากไปบอกหน่อยแล้วกัน
ตอกนี้เจ็บ
และอีกอย่างคือพี่อยากจะพูดให้ชัดเจนง่ายๆนะต่อจากเนี้ย การกระทำของพี่รูปแบบของพี่ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว นะพี่ฝากบอก
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันตอนจบดีกว่าตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายครับผมว่าอันนี้
ได้ครับได้เดี๋ยวบอกให้ครับ
ไปเล่นต่อดีกว่าครับทางนั้นผมว่า นั่นแหละแค่นี้ขอบใจมากน้องชาย
ได้พี่ได้ ผมพยายามห้ามเดี๋ยวพยายามห้ามเหมือน
ฟังหน่อยแล้วกันเรื่องนี้มันเข้าใจแต่มันเสียความรู้สึกเฉยๆในที่มาคุยอ่ะคนอื่นอ่ะ
แต่มันนั่นแหละพี่
เข้าใจมุมมึง
เหนื่อยจัดเลยตอนนี้
เดี๋ยวไว้คุยกันตอนจบเดี๋ยวคุยกันตอนจบ
ก็เหนื่อยเรื่องนี้ก็เหนื่อยไง
มึงฮึบยัง
ฮึบอยู่พี่มันไม่ใช่อันนี้ไงผมไม่ได้เดือดไม่ได้อะไรกับอะไร
ไอ้ตู้
ผมเบื่อไง
ไอ้ตู้
เพราะมึงไงโน
เอางี้ไหม
ครับผมไม่
พอหลังจบตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาตกลงกันเลยดีกว่าว่าพี่อ่ะอยากจะให้มึงแบบ อยากจะให้พวกมึงทุกคนเลยนะอยากให้พวกมึงทุกคนอ่ะมาลองทำงานที่มีขั้นตอน detail รายละเอียดหน้างานหนึ่งเรื่อง108เรื่องดูหนึ่งเรื่อง108อย่างที่มึงควรจะต้องพบเจอพี่อยากให้มึงลองมาเป็นตำรวจดูทั้งหมดเลย ลองมาเป็นตำรวจดูทั้งหมดเลย อันนี้พี่พูดเรื่องจริงนะมึงจะได้รู้เลยว่าหน้างานมันเป็นไง
ผมเหมือนเป็นตำรวจได้ครับพี่
นั่นน่ะแล้วลองดู
ตู้ทำกันยัง
เดี๋ยวกูไปเป็นเองก็ได้เพื่อนกูชิว